งวดที่แล้วถูกรางวัลที่1ได้12ล้านงวดนี้สาวคนเดิมถูกอีกแล้ว ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการออกรางวัลประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2563 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 945811 เลขหน้า 3 ตัวหมายเลข 712 กับ 614 เลขท้าย 3 ตัวหมายเลข 364 และ 733 และเลขท้าย 2 ตัวหมายเลข 88 ต้องบอกเลยว่าหลายคนฝันว่าจะถูกรางวัลที่ 1 สักครั้งว่ายากแล้วแต่การถูกติดต่อกันต่อเนื่องนั้นยากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าจะมีคนทำได้อย่างสาวเจ้าของเฟซบุ๊กโพสต์รูปงวดที่แล้วครอบครัวถูกรางวัลที่1ได้เงิน12ล้านมางวดนี้เจ้าตัวก็ถูกอีกแล้วจ้าดวงดีมากยินดีด้วยจ้าครั้งนี้ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวไปหลายใบมากน่าจะได้เงินไปเยอะมากรางวัลที่1ครั้งที่แล้วรับไปเต็มๆ12ล้านบอกเลยว่าคนเราดวงดีจริงๆอยากถามเจ้าตัวบอกว่าทำบุญด้วยอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ